แนวทางปฏิบัติงานของทรราชเนี่ยเขาทำงานยังไง
อืม
เวลาที่มีบางคนบอกว่าเขายึดอยู่4ตัว
อ่าฮะ
คือเขายึด
เดี๋ยวที่อาจารย์ต้องบอกว่าทรราชระดับไหนระดับผู้บริหารประเทศหรือระดับกระทรวงต้องว่ากันไปงั้นต้องเราถึงจะได้
เอาเป็นว่าระดับสูงอะไรกันไม่ใช่ทรราชท้องถิ่นแต่ทรราชระดับสูง
เราถึงจะ เราถึงจะ เรา ถึงจะระบุว่าวิธีการมันมีอย่างไรบ้างที่เราเคยพบเคยเห็นมาอาจารย์
ถ้าระดับบริหารประเทศ
ครับ
วิธีการมันทำไงแต่มันแนวทางปฏิบัติงานเขาทำไง มีคนบางคนบอกว่ามันเขายึดอยู่4ตัว
อืม
คือเขาจะยึด เขาจะขวาง เขาจะสร้างและเขาจะทำลาย
อืม
แต่เขาเลือกที่จะยึดอะไรเลือกที่จะขวางอะไรเลือกที่จะสร้างอะไรและเลือกที่จะทำลายอะไร
ไม่ใช่ วิธีการที่อาจารย์ว่ามันเป็นวิธีการโกงกินใช่ไหม
ครับผม
เราต้องพูดได้ชัดเจนวิธีการโกงกินทำยังไง
มี ขออนุญาตนิดนะครับผม
คือมันเป็นเรื่องทำไอ้เรื่องการโกงกินเนี่ย
รวบรวมไว้ในหนังสือนะครับก็มีอันนี้ก็เป็นลักษณะเสียดสีประชดประชันแต่คิดว่ามีความจริงอยู่ในนี้พอสมควรทั้งยึดและสร้างทำลายอะไรนะครับมี3ยึดด้วยกันนะฮะอันที่1ก็คือยึดธุรกิจผูกขาดให้ได้
ครับ
นะครับอันที่2ก็คือยึดรัฐบาล นะครับอันนี้ยึดรัฐบาลหมายถึงว่ามาเป็นครม.
คือ วิธีโกงใช่ไหม
แต่อันที่ 3นี่
วิธีโกงใช่ไหม
อันนี้การเป็นทรราชสมบูรณ์แบบ
แนวทางการปฏิบัติของทรราช
วิธีโกงเอาง่ายๆเลยวิธีโกงละ
นะ อั นหลังจากนั้นเนี่ยการยึดรัฐบาลได้ก็ยังไม่จบเพราะว่าคุณต้องเริ่มยึดหน่วยงานราชการด้วยแล้วก็รัฐวิสาหกิจอันนั้นก็คือยึดองค์กร
นะ
ตกลงมี 3ยึด
ของรัฐก็ 3ยึด
ยึดธุรกิจผูกขาด
2
ยึดรัฐบาลยึดองค์กรของรัฐ
ยึดรัฐบาลยึดองค์กรของรัฐ3ยึด3ทำลาย3ทำลายทำลายคู่แข่งทางการเมือง นะครับ ทำลายคนดีเพราะคนดีนี่เป็นอุปสรรคของธุรกิจทรราชอย่างมากนะครับ3ทำลายภาคประชาชนอย่างที่เรียนแล้วครับวิธีที่จะทำให้ธุรกิจการเมือง โชติช่วงชัชวาลได้ก็คือว่าประชาชนยิ่งรู้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำลายภาคประชาชน แล้วก็ขัดขวาง4ก็คือขัดขวางการปฏิรูปการเมืองเพราะว่าอันนี้ในระยะยาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนโครงสร้างทางการเมืองโครงสร้างอำนาจเมื่อมันไม่มีการกระจุกตัวอย่างที่อาจารย์ผาสุกว่าเนี่ยไอ้อำนาจถ้าภาษาเศรษฐศาสตร์ก็บอก economic rent นะครับหรือไอ้อำนาจผูกขาดตัวนี้เนี่ยจะเอามาใช้ สำหรับ เปลี่ยนเป็นเงินได้แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องสร้างภาพลักษณ์เพราะปัจจุบันเนี่ย
แล้วสร้างอะไร สร้างภาพลักษณ์
เพราะว่าไอ้เรื่องที่จะมาใช้อำนาจกันตรงๆเนี่ยเริ่มลำบากขึ้นแล้วตอนนี้เราจะต้องมาให้ดูดีนะครับมีการพูดจาดีนะฮะรู้จักเอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นอะไรแบบนั้น
ให้ดูดี
แล้วก็สร้างเครือข่ายพันธมิตรเพราะว่าทรราชนี่ต้องทำงานเป็นทีมพอเป็น tag team นะครับเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ต้องรู้จักประสานงาน ท้ายสุดจะต้องรู้จักบริหารองค์กรทรราชต้องรู้ว่าจะ ปราบสมุนตัวเองยังไงใช่ไหมฮะต้องรู้ว่าจะบริหารองค์กรยังไงอันนี้ก็เป็น10แนวทางของทรราชใหญ่
ปราบอย่างเดียวเลยครับ ไม่เลี้ยงสมุนด้วยเหรอฮะ
ต้องทั้งเลี้ยงทั้งฆ่าด้วยคือทั้งสองอย่างนะครับด้านหนึ่งก็คือต้องเลี้ยงก็คือ จะต้องให้ ผลตอบแทนให้เขาได้ลิ้มรสของไอ้ผลพวงของคอร์รัปชันหรือการเป็นทรราชก็จะได้ติดใจอยู่กับวงการทรราชแต่ขณะเดียวกันเนี่ย
อาจารย์
เป็นครั้งเป็นคราวก็ต้องทำการเชือดไก่ให้ลิงดูให้เขาเห็นว่าถ้าคุณเมื่อไหร่แตกแถวเสียวินัยเมื่อไหร่หัวหน้าเชือดทิ้งนะอะไรอย่างนั้นนะครับ
อาจารย์เห็นอย่างไรยึดขวางสร้างทำลายของอาจารย์วุฒิพงศ์
เห็นด้วยเลยค่ะ คือดิฉันเองก็เพิ่งเขียนงานไปชิ้นหนึ่งก็ความคิดเดียวกัน แต่ดิฉันขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
ยึดสร้างขวางทำลาย
ว่า สิ่งที่ทรราชมักจะทำแล้วเราได้ยินเสมอๆนี่ก็ได้ยินเสมอๆนะคะทำเพื่อชาติ
อืมใช่
ผมทำเพื่อชาติ หรือผมต้องรับตำแหน่งนี้เพื่อชาติ
เกียรติ เพื่อเกียรติประวัติของวงตระกูล
แล้วก็อีกคำหนึ่งก็อาจจะเป็นว่า คนที่บอกว่ายี้แปลว่าอะไรเนี่ย นี่ก็เป็นลักษณะของทรราชได้อย่างหนึ่งนะ
อืม
ยี้คืออะไรเนี่ยไม่ทราบผมไม่รู้ยี้คืออะไร
อืม
คุณบอกผมหน่อยสิ
อืม อันนี้การบริหารองค์กรทรราชที่พูดเมื่อกี้ จำเป็นไหมต้องแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับทรราชต่างชาติ หรือว่าบริหารเฉพาะภายใน ที่ว่าบริหารองค์กรทรราชเนี่ย จะจำเป็นไหมครับ
ก็ บางทีก็จำเป็นแต่ว่า ทรราชที่ฉลาด ก็อาจแสดงความรักชาติได้โดยการต่อรอง อาจจะมีการ จำกัดไว้ว่าสำหรับธุรกิจประเภทนี้นะโทรคมนาคมก่อสร้าง สื่อวิทยุสื่อทีวีตรงนี้ ต้องมาเจรจากับเรานะ อันอื่นๆนี่ก็อาจจะปล่อยเปิดเสรีมากกว่า
ที่ทรราชต่างชาติมีใช่ไหมเพื่อนบ้านก็มีทรราช
มันมีการแบ่งกันได้
เพราะฉะนั้นการสร้างแลกเปลี่ยนผลประโยชน์การสร้างความสัมพันธ์กับทรราชบ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยสำคัญแค่ไหน
โอ้สำคัญมากครับเพราะว่าระบบเนี่ยตอนนี้มันเป็นโลกาภิวัตน์มากขึ้น นะครับดูหนองงูเห่านี่มันก็ไม่ใช่จะมาตัดสินกันที่กรุงเทพอย่างเดียวใช่ไหมฮะโตเกียวเขาก็จะบอกว่าเราควรจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร นโยบายของเรา พูดไปทำไมมีนะครับทั้งพรรคใหญ่ทั้งที่เป็นฝ่ายค้านและรัฐบาลเนี่ยจริงๆก็ผูกโยงกับอำนาจนอกประเทศเกือบทั้งนั้นแต่เพียงแต่ว่าจะอยู่ขั้วไหนหรือขั้วนั้น เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กระบวนการเนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงแล้วก็จะรู้จักบริหารกันได้